หลวงปู่สายบางรักใหญ่ ไปนิมนต์หลวงพ่อเสกวัดบางนา หลวงปู่สุข สุดวัดกาหลง
ตอนที่มาเสกวัดลาดประเขา
ใช่ใช่ใช่
พี่เปียกเป็นคนนิมนต์เอง
ผมเป็นคนนิมนต์เองเลยเพราะว่ากำนันตีเนี่ย เขาวิ่งเรืออยู่บางบัววิ่งเรือหางยาวอยู่บางบัว มาคลองลาดปลาเค้า
ตอนนั้นเรายังพูดถึงสมัยเรืออยู่นะครับตอนนี้
ใช้เรือใช้เรือ
ไม่มีเรือแล้ว
ตอนนี้เรือไม่มีแล้วเจ๊งหมดแล้วใครวิ่งเรือมีแต่คลองแสนแสบอย่างเดียวยังวิ่งอยู่
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยและผมก็รวบรวมเก็บ เหตุที่นำมาคุยให้ฟัง
พี่เปียกอย่าเพิ่งไป แต่ก่อนนู้นไม่มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับพระเกจิยังไง
ไปหาท่านเลย
ค่ะ
สมัยก่อนหลวงพ่อเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวก่อนไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าอยู่ไม่อยู่แต่ต้องไป
ต้องไป
แล้วถ้าไม่อยู่ทำไง
ไม่อยู่ก็กลับพรุ่งนี้มาใหม่
อ่า
นั่นเอง
ครับ
บางทีไปไกลๆก็ไม่ได้นัดกับท่านหรอกไปเลย
ครับ
แต่ก่อนไปก็อธิษฐานก่อน ขอให้เจอนะหลวงพ่อ
ครับ
ไปถึงก็เจอทุกองค์ หลวงพ่อจวนยังกำลัง หมุนลานนาฬิกาอยู่เลย
พี่เปียกแต่ก่อนมีทศกัณฐ์ไหม
ไม่มี สมัยก่อนไม่ค่อยมีผลประโยชน์นะ พระเกจิอาจารย์
คือ หลวงพ่อเนี่ยจะรับกิจนิมนต์เองเลยไม่พาลูกศิษย์
ใช่ ใช่บางที เนี่ยถวายเงินให้ท่าน ท่านเห็นว่าวัดจนท่านยังคืนเงินให้อีกนะเอากลับไปที่วัด
ครับ
มาเสกแค่เฉยๆ
ครับ
แล้วพระ Luang Pu Toh ออกวัดราชประเขาหลังยันพุทโธเนี่ย Luang Pu Toh ท่านให้ลูกศิษย์ทำให้นะ แล้วเอามาให้วัดราชประเขาเพราะวัดราชประเขาสมัยก่อนไม่มีตังค์
จ
ก็
นเลย
วัดบ้านนอกไม่จนแต่วัดบ้านนอกอ่ะ
ไม่นอก
ก็มีแต่ลูกลังอ่ะวิ่งอ่ะรถอ่ะแดงไปหมดใครมาก็หัวแดงเลยอ่ะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็ให้กับอาจารย์ชิด
ครับ
เพราะอาจารย์ชิดเจ้าอาวาสวัดราชประเขาเนี่ย เป็นสหธรรมมิตรกา Luang Pu Toh ก็ได้รับพัดยศวันเดียวกัน
จำนวนการสร้างตอนนั้นเยอะไหมครับพี่เปียก
ถ้าจำไม่ผิด6 ลังใส่เบียร์
6 ลังเบียร์
จะจำไม่ผิดนะ
ครับ
6 ลัง
เป็นพระที่สร้างมาจากวัดฉิมพลี Luang Pu Toh สร้างให้เลย
Luang Pu Toh ท่านทำให้เพราะว่าอาจารย์ชิดกับท่านเพื่อนกัน
ครับ
แล้วก็อาจารย์หลอมเป็นลูกศิษย์ Luang Pu Toh ด้วย
ครับ
แต่หลวงปู่หลอมเนี่ยเป็นเจ้าอาวาส
วัด
เป็นวัดลาดปะเขาต่อมา
ลาดประเขา ครับ ครับ
เหตุที่เป็นนามออกมาวันนั้นชวนไตรเทพไปด้วยเนี่ยที่ยังอยู่หนังสือคมรัตลึก
ครับ
อาจารย์หลอมท่านไม่สบายอาพาธ
ครับ
ก็ได้นำพระที่บูชาเนี่ย เอาไปให้ ท่านรักษา
ทางรักษาให้บูชาทางรักษาตัว
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ส่วนที่ผมทำไมมีเยอะเนี่ยผมไปทำข่าวแต่ผมไม่เอาตังค์เลยสักวัดหนึ่ง ผมจึงมีพระ เยอะเพราะท่านให้มา
ครับ
มีทั้งหักทั้งแตกถ้าหักได้อยู่ตั้งถุงหนึ่งเนี่ย ยังอยู่อีกถุงหนึ่ง
ตอนที่มาเสก Luang Pu Toh ตอนนั้นเขาออกองค์เท่าไหร่
100 บาท
สมัยก่อนนู้นเลย100 บาท
100 100
2,500เท่าไหร่ 10
21
21ครับ
2 21 ปี21
2521
ใช่ใช่ปี21
ก่อนฉลองรัตนโกสินทร์ครบ200 ปีนะครับ
ใช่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  ก่อนรัตนโกสินทร์200 ปี
คน
สุวดิต มา
มาบูชากันเยอะไหม
ก็เยอะ
ครับ
ก็ปลุกเสกเสร็จก็เปิดเช่าเลยนะ100 100 100เลย
ครับ
ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าสร้างศาลาหรือ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
สร้างศาลาหรือ อุโบสถหลังใหม่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจตอนนั้นนะ
ครับ พระมาปลุกเสกครบไหม
ครบทุกองค์
ครบตามจำนวนนิมนต์เลย
ครบตามจำนวนที่
ครับ
นิมนต์กี่องค์ท่านมาหมด
ครับ
เสกเยอะมาก
ครับ
ของดีด้วย นิมนต์แล้วก็บอกให้ไปใช้ตอนนี้อยู่ที่ผมเนี่ย องค์หนึ่ง 3,500 ถึง 6,000
แต่ก่อนนู้นบอกไว้1,500นะครับ
ก่
<laughs> ก็
อนทำรายการแรกๆ 1,500 บาท ตอนนี้เป็น 6,000 เป็น 5,500 ถ้า 3,500 ก็มี ยังพอมีบ้าง
ครับ
ถ้าแต่ไม่สวยนะ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าสวยบ้างไม่สวยบ้าง
ครับ
มุมกระเทาะบ้าง
พี่เปียกตอนออกมาแรกๆทำไมไม่มีคนเล่นหากันเท่าไหร่
ก็นอกวัดใหญ่
คำว่านอกวัดนี้ทำให้คนไม่เล่น
นอกวัดเนี่ยคนไม่สนใจอาจจะไปหา Luang Pu Toh เลย สมัยก่อน
หลวงปู่ทิมก็เหมือนกัน
เหมือนกันหลวงปู่ทิมสมัยก่อนก็ไม่มีคนเล่นกัน
หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ก็เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
ครับ
เหมือนกัน
แล้วก็หลวงปู่อื่นๆที่เฟกนอกวัดนี่คนไม่นิยม
คนไม่นิยม แต่นิยมเฉพาะ ที่วัดเท่านั้น แล้วหลัง ปี21เนี่ย
ครับ
ไปตรงกับพิมพ์ปี18ของ Luang Pu Toh ซึ่งตอนนี้ซื้อก็ต้องมี100,000มี 80,000 เนี่ยซื้อไหวไหม
ครับ
จะเอาเงิน 80,000 มาแขวนหรือจะเอาองค์หนึ่ง 6,000
ครับ
เนื้อเดียวกัน ท่านดูเนื้อนี้ได้ดู
ไม่
Luang Pu Toh ได้เด็ดขาด
เป็นเนื้อเดียวกันเลย
เนื้อเดียวกัน เนื้อเดียวกัน
เป็นพระปิดตาที่ Luang Pu Toh มาถวายไว้วัดนี้
มาถวายสร้างให้แล้วกัน
สร้างให้เลย
สร้างให้เพื่อนเอาง่ายๆดีกว่า สร้างให้อาจารย์ชิด
ครับ
ส่วนอีกองค์ที่เป็นสมเด็จเนี่ย สมเด็จเนี่ยออกปี 2516 Luang Pu Toh ท่านสร้าง
ครับ
เอามาจำหน่ายเพื่อสร้างโรงเรียน
ให้ลูกศิษย์
ที่วัดบวร
ให้
มีองค์เดียว
คนโปรดไปซื้อ
องค์นี้คิด
ไม่หาย
10,000 บาท
ก็ให้ลูกศิษย์
เพราะมีองค์เดียว
ครับ
สภาพดี
ขุนรองพาไปซื้อ
สภาพดี
พี่เปียกแสดงว่าตอนที่สร้างโรงเรียนวัดบวรท่านต้องสร้างไม่น้อยถึงจะได้เงินมากขึ้น
อย่างธรรมดา
จะสร้างโดยมากจะสร้างเยอะอะ
อันนี้ยานอกทั้งนั้น
หลักหมื่น
ถ้าเอาตาม
84,000
พระธรรมขันธ์ 84,000 แต่น่าจะสร้างหลักหมื่นละ
ครับ
อาจจะหมื่นองค์ก็ได้ประมาณนี้
ครับ
พระราชประเขาก็น่าจะขนาดนี้เพราะมัน3 ลังเนี่ย
วัดบวรเจ๋งตรงไหน
3-4 ลัง ฮะ
อันนี้เจ๋งตรงไหนมีพระเสกเยอะกว่า
ก็ถือเป็นสังฆราชไง
ในขณะนั้น
ในขณะนั้น พอ Luang Pu Toh เนี่ย กับ ท่านพระยานสังวรเนี่ยสังฆราชเนี่ย
องค์ที่ 19นะครับ
นั่นละ
ครับ
ท่านรู้สึกจะ สังฆราชน่าจะเป็นลูกศิษย์นั่งวิปัสสนากับท่าน
ครับ ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
เนี่ย แต่ยศตำแหน่งสังฆราชท่านเป็นเจ้าแห่งสงฆ์
ครับ
Luang Pu Toh เป็นหลวงปู่ธรรมดา
ครับ
อยู่วัดประดู่ฉิมพี
ครับ
เนี่ย แต่ในวัดประดู่ฉิมพีเนี่ย ผมยังชอบอีกคนหนึ่ง อาจารย์แตงกวย
มีพระหรือมีเป็นฆราวาสหรือเป็นพระ
เป็นพระเป็นหมอยาเก่งมาก
ที่วัดประดู่ฉุมพีที่รุ่นเดียวกับ Luang Pu Toh นะ
ทุกครั้งหลวงปู่ต้องนิมนต์อาจารย์แตงกวยปลุกเสกทุกครั้ง แม้กระทั่งปี15อาจารย์แตงกวยยังไปปลุกเสกเลย
เดี๋ยวก่อนอาจารย์แตงกวยเนี่ยได้สร้างพระไหม
แตงกวยสอนใหญ่
อ่า
ลูกศิษย์สร้างให้เป็นเหรียญผมก็ติดตัวอยู่
อ่า
Luang Pu Toh เนี่ย ผมจะแขวน สมเด็จ พิมพ์ขาโต๊ะ
อ่า
กับอาจารย์แตงกวยเป็นหลัก
อ่าอาจารย์พระอาจารย์แตงกวยมีราคาไหม
ก็มีแต่ไม่แพงมาก
อันไหนมีดเนี่ยมีดอยู่ไหน
หลักพันหลักหมื่นเท่านั้นเอง
ยังหาได้อยู่ในตลาด
พอมีแต่ว่าน้อยคนที่จะรู้จัก
ครับ อ่า
ถ้าหากว่าเอาง่ายๆเลยว่า ผมมี Luang Pu Toh เหรียญรุ่นแรกผมก็มี
อ่า
ปิดตาผมก็ยังเหลือ
ครับ
แต่ที่ติดตัวเลยคือเหรียญอาจารย์แตงกวย
อ่า
อาจารย์แตงกวยสอนใหญ่
ครับ
วัดประดู่ฉิมพีสมัยก่อนไปยังเจออาจารย์สุทัศน์
ใคร แก่พอกัน
อาจารย์แตงกวยแก่กว่า
เป็นศิษย์รุ่นพี่เหรอ
น่าจะรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่เลย
ใช่ใช่ แล้วก็เป็นที่ Luang Pu Toh เคารพนับถือมาก ทุกครั้งต้องนิมนต์
ก็เป็นพระหลวงตาที่วัดที่แก่กว่า Luang Pu Toh
ใช่ใช่ใช่เขาเรียกอาจารย์ไม่เรียกหลวงตา
อาจารย์แตงกวย
เพราะว่าเขา ทำยา
พี่เปียก
ยกครู
ทัน
ฮะท่านดิ
อ่า
ผมเคยเจอท่านเนี่ย
อ่า
เคยเจอท่าน
ครับ
ไม่ทันได้ไงอาจารย์เฮงผมยังเจอเลยอ่ะ
เฮงไพวัน
เฮงไพวันเนี่ยเป่าข้าวหมอมให้ผมด้วย
ครับ อ่า
เนี่ย
ครับ
แล้วเรื่องราวของวัดลาดปลาเค้าเนี่ยอยากให้ท่านแขวน
อ่า
พุทธคุณเหมือนกัน
กับ Luang Pu Toh วัดประดู่ชิมพีเลย
เหมือนกัน
อ่า
แล้วยังมีเกจิ ที่เก่งๆอีกหลายรูป ร่วมปลุกเสก หลายองค์
พี่เพียก
ร่วมปลุกเสก
ระหว่างพระในวัดกับนอกวัดเนี่ยพี่เลือกอะไร
ถ้าผมจะเอาพระนอกวัด แต่ต้องไปดูเองนะ
ต้องอยู่ในพิธีต้องเห็นเอง
หมายถึงไปเห็นพิธีเนี่ยผมเป็นคนบ้าพิธี
อ่า
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกเรื่องเนื้อติดถือเนี่ยเสกไม่รู้กี่วัด
อ่า
ไม่รู้กี่อาจารย์
ครับ
จึงบอกตำนานของผมเนี่ยสุดยอดที่คุยต่อต้องติดตั้งนิดหนึ่งเพราะว่า
ครับ ครับ
สุดยอดเรื่องราวของโชคลาภ
ก็ พี่เพียก มีประสบการณ์พระ Luang Pu Toh ไหม
ไม่มี
อ่า
เพราะว่าไม่ได้แขวนจริงจัง
อืม
ผมจะมีถ้าถามว่าประสบการณ์กับพญาสุเรน
อ่า
แล้วก็ชินราชอินโดจีนเนี่ย
อันนี้เป็นพระที่แขวนประจำ
ที่แขวนติดตัวประจำ
ครับ
แต่ Luang Pu Toh ก็มีแต่สมเด็จขาโต๊ะ
พี่เวก Luang Pu Toh ที่เสกนอกวัดมีวัดอื่นๆที่พี่จำได้ไหม
มีวัดสาราคืน
อ่า
วัดถ้ำสิงโต
ครับ
แล้วก็ที่เชียงใหม่
ครับ
ผมจำชื่อไม่ได้วัดอะไรไม่รู้จำไหม วัดบุญยืนหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อ่า
มีหลายวัด
ครับ
ใครมานิมนต์ท่านก็ไปเสกให้อ่ะ
อ่า ไม่มีทศกัณฐ์เหมือนทุกวันนี้
ไม่มีปัจจุบันนี้ไม่ได้
อ่า
ไปวัดปั๊บต้องบอกเลยเอาเท่าไหร่
มัน
เท่านั้นเท่านี้
พี่ไอ้กรณีมีทศกัณฐ์นี่มันเกิดขึ้นประมาณพ.ศ.ไหน
2535
2535เริ่มมีทศกัณฐ์
มีลูกศิษย์ไง
อ่า
คนนี้ลูกศิษย์โกรธหลวงปู่
อ่า
สามารถเอาหลวงปู่มาได้นะ
อ่า
ก็ต้องใส่ซองให้ไอ้คนพา
อ่า
เผลอๆไอ้คนพาได้มากกว่าหลวงพ่อเปิดเสก
อ่ะหลวงมากกว่าหลวงปู่อีก
ใช่ใช่
อ่า
เพราะคนพาไปเนี่ย
อ่า
เองไม่ให้ตังกูเดี๋ยวเขาไม่ขับรถให้นะ
อ่า เป็นซะอย่างนี้
เพราะฉะนั้น ใช่ใช่ปัจจุบันเป็นอย่างนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า ให้ แขวนพระนอกวัด
ครับ
ดีที่สุด
อย่างกับกรณีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
ปี 14ปี14อันนั้นล่ะเห็นเลยว่าปลุกเสก
บ้านตาไทย อ่า ครับ
ปลุกเสกจนโบสถ์ ไฟดับอ่ะ
อ่า
มีหลวงพ่อคงวังสับปะรดด้วย
ครับ คือถ้าเราไปไล่ดูพระหลวงปู่ทิมที่เสกนอกวัดมีเกจิร่วมปลุกเสก
และเยอะ
เยอะ
หลายรูป
ครับ
ก็เรื่องราวของพระนอกวัดเนี่ยอยากให้ท่านทดลองแขวนดู
ครับ
ท่านจะได้รู้พุทธคุณเป็นยังไง
ครับ
ดีอย่างไร นี่คือที่มาของพระนอกวัด
พี่เวียกพี่ไปติดตามดูพิธีปลุกเสกในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยต่างกันไกลไหม
ต่างกันเยอะมาก
ในอดีตไม่มีการใส่ลักกล่องพลาสติก
ไม่มีใส่พระใส่ผานอะไรเขาเรียกผานตะรุ่มมุกอ่ะ
อ่า
ไอ้ที่เวลาเขาแห่นาคอ่ะ
อ่า
เขาจะเทใส่ไปนั้นเลย
อ่าไม่มีปรากฏว่าใครใส่พร้อมกล่อง
แล้วก็เอาผ้าคลุม ไม่มีแล้วก็เอาผ้าคลุม
อ่า ครับ